วันนี้วันโกน วันนี้วันโกน พรุ่งนี้ก็ วันมาฆบูชา วันนี้ก็ลงมาทำวัดแต่เช้า เทศพร้อมเลย และตอนเย็นก็มีสวดมนต์ ฟังเทศกันที่มหาวิหาร ตอนเย็นวันนี้นะ ไดโนเสาร์ เพชรพลอย ดูเพื่อนนะเพชรพลอย มีขนหรือยังไดโนเสาร์ มีขนงอกนะ อันนี้เขาเรียก นกรู อยู่ในรูตัวเนี้ย ไดโนเสาร์มา ไอ้ เพชรพลอยเข้ามา มาเห็นเพื่อนกันเนี่ยยังงงนะนี่พวกไหนเนี่ย นั่นมามองแล้ว สงสัยแล้ว เห็นอะไรแปลกๆสงสัยแล้ว นกยุงป่า นกยุงป่าก็มาเจอ นกรูอันนี้อยู่ในรู ตัวนี้ก็อยู่ในรูนะ มองกันละ จ้องมองกันนะ วันนี้วันโกนพระเณรโกนหัว พวกเราก็เริ่มกันเย็นนี้แหละปฏิบัติ ศีลธรรมกัน พรุ่งนี้ก็วันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พุทธเจ้าแสดงธรรมไว้หลายบท เพื่อความเจริญรุ่งเรือง สอนมา 2,000 กว่าปีนะพระก็ยังสวดกันอยู่นั่นนะ นำมาปฏิบัติไม่เสื่อมคลาย ง่าย ตื่นหรือยังเนี่ย นี่ปวดแข้งปวดขาเหมือนพวกเราเหรอนั่งนานๆฮะ งอยอยู่บนคอนเนี่ย คนก็ปวดแข้งปวดขานะนกไม่ปวดแข้งปวดขาเหรอ ไม่เห็นมีคนนวดเนาะพวกมึงเนี่ย พวกมนุษย์เนี่ยต้องนวดแข้งนวดขานวดเอวนวดคอนวดแขน พวกนี้ไม่เห็นมีนวดกันเลยอยู่ได้ ไม่เห็นบ่นอะไร <coughs> เก่งแท้ นี่ของลูกป้อมก็ซื้อมาจะถวายมาคะมั้ง เห็นเอาตู้พระไตรปิฎกเอาของมาเตรียมแล้ว แสดงว่าก็ต้องมาละก็เตรียมของมาแล้วก็ต้องมาถวาย เคยจัดเคยทำก็ได้จัดได้ทำ เคยสรรเคยสร้างก็ได้สรรได้สร้าง เคยถวายบูชาก็ได้ถวายบูชา สมมักสมหมายทุกอย่าง ในกองบุญการกุศลนะ <coughs> อยู่กับนกนี่ก็ดี อยู่กับนกยุงบ้างนกป่าบ้าง เป็นธรรมชาติ <coughs> เมื่อวานหมู่คณะก็มาเยี่ยมนะ แล้วก็พวกช่างติดช่างกล้องเนี่ยมันยังติดอยู่ใช่ไหมยังไม่กลับใช่ไหม พวกช่างกล้องกลับหรือยัง
กลับแล้วเจ้าค่ะ
ฮะ
กลับแล้วเจ้าค่ะ
เหรอ อ๋อเขาเสร็จแล้วเหรอ
เจ้าค่ะ แล้วก็บอกให้ไปรอพระอาจารย์อยู่เขาก็เลยเขาไปคุยกับอาจารย์นะคะ ติดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ติดแล้วใช้ได้หรือยัง
ยังเจ้าค่ะจะมีชุดอีกสองชุดเจ้าค่ะ อีกสองชุดเกี่ยวกับสายเกี่ยวกับนั่นเจ้าค่ะ
ยังไม่ได้ติดนะติดแต่กล้อง
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวก็มาต่อเติมก็ มีศรัทธามาติดกล้องวงจรปิดถวาย ติดไปทั่ววัดเลยทีเนี้ย วงจรปิด จะได้ ป้องกันโจรขโมยได้หรือใครไปใครมาก็จะได้รู้ความ พวกนี้มีปัญหาไหมพวกนกยุงพวกนกเนี่ยปิดกล้องวงจรปิดแล้ว บินผ่านได้ไหมเนี่ย รู้ไหมว่าก็ปิดกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยพวกนกเนี่ย เมื่อวานก็เจอไก่ฟ้านะไก่ฟ้า ออกไปตรวจดูงานหน้าวัด เข้ามาโอ้สวยเชียวตัวกำลังสวยเลย ไอ้ฟ้าพญาลอเนี่ยมันสวย เอานะห้ามมาจิกกันนะ นั่นนั่น เอา ตกใจ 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 ตกใจตกใจ ตกใจ อันไหน นั่นน่ะ ตอนนี้มา แต่เพชรพลอยมาจ้องเขาแต่นี้เขาเป็น น้องนั่นเป็นพี่ ได้เลย เพชรพลอยมันจ้องเลย ตัวอะไรวะ นกคือกันงูหัวจักกันเนาะ อันนี้นกยุงป่านั่นไปเอา ที่ปูเขาออกมาอีกแล้ว ทำลายบ้านเขาเหรอ บ้านใครก็บ้านมันนะ นั่น บ้านใครก็บ้านมัน ไปเลย นั่น ตอนนี้มันไปต้อนรับแขกนะไปบิณฑบาตหน้าผามันก็ไปตาม กลับมาศาลาก็มาตาม วันเสาร์อาทิตย์ก็ไปอยู่ในอุโมงค์ชักพระในเจดีย์ตัวนี้ ธรรมดานะต้อนรับแขกน่าดูเลย ปีกเฮี้ยนๆนี่ก็ลำให้คนดูทั้งวัน ปีกก็มีอยู่น้อยๆสั้นๆนี่แหละ ลำแพนเนี่ยก็ดู มากวนน้องเขา โมระในภาษาบาลี ภาษาบาลีก็ว่าโมระนะโมระปริตนะสูตรบรินกยุง อุเดตยันจักขุมานะ เอกราชาหริสวรโนปฐวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหริสวรนังปฐวิปภาสังตยัจจกุฏาวิหเรมุรัตมุดิวสังเยพรามนาเบสกุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตังกตวาโมโรจรติเอสนา ก่อนจะออกไปหาจินนะสมัยพระพุทธเจ้าท่านเกิดเป็นนกยุง อดีตชาติของพระพุทธเจ้าเกิดเป็นนกยุง ก่อนจะออกไปหาจินท่องคาถาก่อนจะได้ปลอดภัย นะ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะคาถาหลวงปู่มั่นเอามาใช้หลวงปู่เจี๊ยะเอามาใช้ ขลังดีนักนะเวลาปลุกเสกเครื่องรางของขลัง นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ในพระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นนกยุง ก่อนจะบินออกไปหาจินท่องคาถาก่อน แต่ตอนค่ำกลับมาก็ท่องคาถาก่อนนอนอีกอเปตะยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรโนปฐวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหริสวรนังปฐวิปภาสังตยัจจกุฏาวิหเรมุรัตติงนะรัตติงแปลว่ากลางคืน เยพรามนาเวสะกุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุ นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตังกตวาโมโรวาสมกัปปยีตินะ เวลาไปออกหาจินก็บทหนึ่ง เวลากลับมากลางค่ำกลางคืนอยู่ที่นอนก็บทหนึ่ง ก็เลยปลอดภัยทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะ นี่เป็นโมระปริต อยู่ในบทสวดใน12ตำนานก็มีนะ โมระแปลว่านกยุงนะ ถ้าไปประเทศศรีลังกาก็โมระเขารู้เลยว่านกยุง เพราะว่าศรีลังกาเขาเรียกนกยุงว่าโมระโมระนะ ประเทศเราก็เรียกนกยุงนะ <coughs> นกยุงนะยิ่งเป็นนกยุงป่าหายากนะอย่างตัวนี้นกยุงป่าหายาก นกยุงบ้านนกยุงอินเดียหาง่ายหน่อย นี่ดูที่การเกิด พุทธเจ้ายังเกิดเป็นสัตว์ กี่ชาติต่อกี่ชาตินับไม่ถ้วน ดูความเวียนวนเลยแสดงว่า จะใหญ่จะเล็กแค่ไหนก็เกิดไปได้หมดอ่ะ พุทธเจ้ายังเกิดเป็นสัตว์นั้นสัตว์นี้และพวกเราทั้งหลายจะไปเหลือเลย พวกนักเกิดนักตายทั้งนั้นแหละ เกิดเก่งตายเก่ง เมื่อทราบอย่างนี้ก็เห็นสลดสังเวชความเกิดความตาย ทับไปถมมาเกลื่อนกล่นอยู่ไม่หยุดไม่ถอย เกิดทีตายทีก็ร้องไห้กัน ธาตุน้ำในตัวคนก็คือน้ำตานี่แหละ ธาตุดินอยู่ในตัวคนก็ตายแล้วก็ไปฝังบนดินนี่แหละ ไปเผาเป็นบนดินนี่แหละ ธาตุลมก็ลมหายใจ ไปหายใจมานี่แหละ ลมหายใจหมดก็ตาย ธาตุไฟก็เผาผลาญอาหารให้เป็นไฟเผาศพเผาร่างตัวเอง ตกอยู่ในกฎแห่งธาตุสี่ นี่เองนะไม่เป็นอื่น วนอยู่ในวัฏฏะสงสารก็ต้องเกิดต้องตายอยู่งี้ไม่หยุดไม่ถอย เนี่ยพระพุทธเจ้าเกิดเป็นนกยุง ก็เคยเป็น เกิดเป็นนก นกคุ้มนกคุ้มใครเคยไปดักนกคุ้ม แต่ก่อนเป็นเด็กชอบไล่จับนกคุ้มอยู่ตามทุ่งนา ตัวน้อยๆหรอก ตะปุกตะปักดีได้นกคุ้ม เขามี ตาข่ายไว้ดักมันดิขึงไว้เป็นตาข่าย มันก็วิ่งตามร่องข้างคูคันนาวิ่งไปมันก็ติดตาข่าย ตาข่ายทำไม่ยากนะ พวก พลานพวกอะไรก็ทำดัก พวกเด็กบ้านนอกอย่างเราๆนี่จะรู้วิธีทำวิธีดักนะ ดักนกคุ้มนะพุทธเจ้าเคยเปรียบเป็นนกคุ้ม เคยเกิดเป็นนกนะเคยเกิดเป็นนก ไฟไหม้มาไหม้มาแล้วก็ ไม่รู้ทำยังไง พ่อแม่ก็ไม่อยู่บินไปหาจินไฟไหม้เข้ามาก็มา มันร้อนเข้ามาก็เลยท่องคาถา คาถานั้นน่ะ อัตถิโลเจสีลคุโน คุณของศีลอัตถิโลเจสีลคุโนคุณของศีลมีอยู่ในโลกนะ อัตถิโลเจสีลคุโนโสสัจจังโสเจจนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัตตกิริยา มนุสรังอาวชิตวาธัมมบลังสริตวาบุปเจจิเนสัจจะบลามวัสสายะสัจกิริยามกาสังสันติปคาปตนาสันติปาดาวัญจนา มาตาปิตาจนิคันตาจาตเวนะปฏิกมะสาสเจกเตมหังมหาปัจจริโตสิกขีวัชเชสิโสรสกริสานิ อุทกังปตวายถาสิกขีสัจเจนะเมสโมนติเอสาเมสัจจะปารมีติ พูดถึงสัจจะบารมีถ้าได้เคยสร้างสัจจะบารมีมา ได้ถือศีลบำเพ็ญ ธรรมประพฤติศีลธรรมมา แข้งขาก็เดินไม่ได้ยังเพิ่งเกิดปีกก็ไม่มีให้จะบินหนี อาศัยคุณศีลคุณธรรม อารัธนาคุณ ศีลคุณธรรม ที่เคยบำเพ็ญเคยสรรสร้างคุณงามความดีมา ให้มาป้องกันไฟให้หน่อย ไฟก็ไม่เข้าไปไหม้นะไหม้มาก็ ถูกลมพัดหนีไปทางอื่นรอดตาย ในพระพุทธเจ้าของเรา สมัยเสวยพระชาติเกิดเป็นนกเห็นไหม ในความเกิดเห็นไหมพวกเราเนี่ยจะว่าจะเกิดดิบเกิดดีอย่างเดียวไม่ได้นะ พุทธเจ้าแท้ๆยังเกิดเป็นนกเกิดเป็นสัตว์ เกิดเป็นสัตว์ต่างๆเกิดเป็นเหี้ยก็เคยเป็นนะที่เขาใช้ด่ากันนะ พุทธเจ้าเคยเกิดเป็นเหี้ยมาแล้วนะเนี่ยแสดงว่า เกิดเป็นนั่นเป็นนี่มากมายเยอะแยะท่องเที่ยวในวัฏสงสาร นี่ พันคงไม่ให้ประมาทกัน บางทีบางชาติก็เป็นใหญ่เป็นโต บางชาติก็เกิดเป็นสัตว์บางชาติเกิดเป็นคน แต่พระพุทธเจ้าได้ ตั้งใจบำเพ็ญบารมีแล้วเกิดเป็นอะไรพระองค์ก็บำเพ็ญบารมีหมดเป็นสัตว์ก็บำเพ็ญบารมี เกิดเป็น คนก็บำเพ็ญบารมีนะเป็นเทวดาก็บำเพ็ญบารมี เรียกว่าบำเพ็ญบารมีอยู่โดยตลอด อย่างเช่นพระพุทธเจ้าของเรา ถ้าเกิดมาเป็นคนเป็นยากคนจนก็บำเพ็ญบารมี เป็นคนยากคนจน ไม่มี เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม แต่ว่ามีใจศรัทธาเนี่ย ก็ไปสร้างเจดีย์เอาทรายก่อขึ้นมานะ เป็นคนตัดฟืนขายพระพุทธเจ้าคนตัดฟืนขาย เห็นไหมภพชาติอดีตพระพุทธเจ้าเป็นคนตัดฟืนขาย คนตัดฟืนขายแล้วมองดูด้วยสายตาของเราโอ้ยยากจนลำบาก ไม่มีวาสนาคิดไปอย่างนั้น พระพุทธเจ้าของเราก็เคยเกิดมาเป็นคนตัดฟืนขาย ตัดฟืนขาย ทีนี้ก็ไป เดินไปตามชายหาดก็เห็นทรายมันงาม ก็คิดว่าก่อกองทรายเป็นเจดีย์ถวายพระพุทธเจ้าพระนามว่าติสสะ เพราะว่ามีศรัทธามากเอาเสื้อผ้าขาดๆฉีกเอา ปักบนยอดให้เป็นธง แล้วกล่าวคำถวาย พระเจดีย์นั้นแด่พระติสสะสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความเพียรพยายามทำอย่างนั้นนะ พอตายไปก็ไปเกิดบนสวงสวรรค์บ้าง มีวิมานสูง12 โยชน์มี อายุถึง 2,000 ปีทิพย์นะเสวยทิพยสมบัติ กับอานิสงส์ที่ได้ทำ เจดีย์ทรายนั้นเอาไว้นะ พระพุทธเจ้าของเราสมัยเป็นคนตัดฟืนขายยากจน นั่นแหละก็จึงเป็นเหตุให้เกิด การบำเพ็ญ ได้ตรัสรู้ก็มาจาก ความยากความจนที่มีศรัทธานี่แหละ ฉะนั้นพวกเราไม่ต้อง โอดครวญถึงวาสนาของตนว่าทำไมไม่เกิดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พระพุทธเจ้ายังเกิด เป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นเทวดาบ้าง พวกเราก็จะเคยเกิดเป็นรวยก็เคยไม่เป็นนั่นแหละจนก็เคยเป็น เป็นสัตว์เป็นอะไรก็เคยเป็นมาหมดเหมือนกันนั่นแหละนะ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องเอา ภพชาติอะไรเป็นข้ออ้าง สร้างความดีบำเพ็ญบารมีให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีที่สุดสรรสร้าง ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีที่สุดนะ อันนี้แหละเป็นของสำคัญยิ่งกว่าอะไรอะไรทั้งนั้น นี่พูดให้ฟังวันนี้มีนก สองตัวทั้งนกยุงทั้งนกรูเนี่ยก็อยู่ในรูตัวบินเข้ารูปุ๊บเลยเจ๋งมาก ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ในรู รับพรเด้อ รับพรรับพร จะได้ฝ่าเพียงงานกันโอ้เอาเอา มีจวกจากใส่กันด้วยนะนี่นะมีปล่อยอึใส่กันด้วยนะ เนี่ยเอา ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิจฉตุ สัมเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส ตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโก
ภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปัจจ หิโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลังติโรกุเดสุติทันติสันติสิงกากเตสุจา ดาวารวาสุติทันติอากันตวานาสกังกรัง ปาอุเตอันนปานามิกัจจโปเจอุปติเต นาเตสังโฆจิสรติสัตตานังกัมมปติยังเอวังนาดันติยาตินังเยโอติอนุกัมปกา โสจิงบานิตังกาเลนะกาปิยังบานาโภชนังอิดังโวยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย เตจตานตาสมากันตวายาติเปตาสมากตา ปาอุเตอันนบานามิสักกัจจังอนุโมทเร เอวังเยวันตุโนยาติเยสังเหตุรปามาเส อามะกันจากตาภูจาดายกานิอนิปลา นาหิตันตังกสิอันติโกรังเกตานวิจติ วานิจาตานิเสนาติรัญเยนะกยากยัง อิโนนิเนนยาเป็นติเปตาการกตาตหิงอุณเตอุตกังวุธังยาตาดินังประวัตติยาตาวาริวาปุราปาริปุเรนติสากรัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อาดาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสกายเม เปตานังดังกินังดันจาปุมเบกตามนุสรัง นาหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาบริเดวนา นาตัมเปตานมัจจายาเอวันติตันติยาตโย อายัญจะโกดังกินาดินาสังกัมหิสุปฏิติตา ดีการตังหิตายัสสะทานาโสปกัปปติ โสยาติธัมโมยายังนิดาสิโต เปตานะปูจาจักตาอุรารา มารัญจะภิกขุนามาโนปรินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติยัสสะสัตตาตถาคเตอาจาลาสุปฏิติตา สีลัญจยัสสะกรยานังอริยกันตังปสังสิตังสังเกปาสาโดยจติอุจุภูตันจะดัสนังอาดาลิโตติตังอาหูอาโมกันตัสสะจีวิตังตาสมาสตันจะสีลัญจาปัสสะดังธัมมดัสนังอานุยุนเจตเมตาวีสารังบุตานัสสะสนันติภวตุสัพพมังคลังรากันตุสัมปเดวตา สัมบบุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรากันตุสัมปเดวตา สัมบธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพเดวตา สัมบสังฆานุภาเวนะ สดาโส ที ภวันตุเต